สวัสดีครับ ผมช่างบอยบ้านน็อคดาวน์ครับร้านลุงพจน์เฟอร์นิเจอร์ไม้เก่าครับ วันนี้พามาอำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมมาส่งบ้านหลังเล็กกันนะผมเป็นไซส์ยอดฮิตยอดนิยมของทางร้านเลยนะครับผม ตอนนี้ยอดจองมาถล่มทลายเลยนะครับ ครับเดี๋ยวมาชมกันครับผม นี่ครับ ทีมงานช่างกำลังเอา ขารอกนะครับผมมาตั้งเพื่อที่จะยกบ้านลงนะครับ ใส่เหล็กกระทัดรัดนะครับ จัดให้สวยๆเลย หลังนี้ครับ ลูกค้าจบมาที่ 55,000นะครับ ราคาปกติครับแล้วก็มีค่าขนส่ง ต่างหากนะครับผม นี่ดูครับผม ใช้ขายื่นออกกว้างๆนะครับผม แบบว่ามานี่แบบว่า ถนนที่ว่ากว้างๆเต็มถนนแล้วผมทางข้างในหมู่บ้านครับดูชายคาครับออกเยอะครับ นี่ครับชายคาออกเยอะมากครับ ให้คุ้มๆเลยครับนี่ ซึ่งโครงสร้างด้านล่างนี่เราใช้เป็นเหล็กมิล8นะครับ ข้างบนมิล2นะครับกับมิล5ครับผม เดี๋ยวมาชมตอนลงเสร็จนะครับผมจะสวยขนาดไหนครับผม ครับตอนนี้ช่างได้ตั้งขารอกเสร็จแล้วก็พากัน ชักรอกขึ้นนะครับผม เห็นแต่เล็กๆนี้น้ำหนัก หนักเอาเรื่องเหมือนกันนะครับผม ว่าเราและใช้เป็นเหล็กหนานะครับผม ครับ ขั้นตอนต่อมาก็ชักรอกลงนะครับผม ครับตอนนี้ เอารถออกก็ชักรอกลงเลยครับ โอ้โหสีสวยมากครับ เดี๋ยวให้ชมข้างใต้หน่อยเดี๋ยวให้ชมข้างใต้หน่อยครับผม นี่ครับโครงสร้างทีๆเลยครับผม เด็กหนาๆนะครับ 1.8 มิลนะครับ ทากันสนิมให้เรียบร้อยนะครับผม ครับแข็งแรงแน่นอนครับรับประกันครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ ซึ่งหลังนี้นี่ลูกค้าสามารถเลือกได้นะว่า จะเอาหน้าต่างอยู่ด้านไหนบ้างนะครับ หรือจะสั่งเป็นหน้าต่างทั้ง3ด้านเลยก็ได้แล้วทิศด้านหนึ่งครับผม สามารถสั่งได้หมดครับ ลูกค้าท่านใดสนใจครับติดต่อหาช่างบอยได้เลยครับที่เบอร์ 0897446209 ครับหรือไม่ก็ add ไลน์เบอร์ช่างบอยได้เลยนะครับผมที่เบอร์นี้เลยครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้น QR code ให้ด้วยนะครับผม นี่ครับใกล้แล้วใกล้แล้ว เด็กๆพอแล้วเดี๋ยวทางนี้ลงอีกนิดนึงแล้วเอาแผ่นปูนที่เตรียมมา อันนี้ครับผม จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรครับผม ในกรณีที่ ลูกค้ายังไม่พร้อมที่จะเทปูนนะครับผม ผมมีทางเลือกให้ลูกค้าครับผมก็คือ ผมไปสั่งร้านอุปกรณ์ก่อสร้างให้เขาผลิตแผ่นนี้มาซึ่งมันหนา10 เซน กว้าง50 เซนคูณ50 เซนนะครับผม ซึ่งมันแข็งแรงมากครับ เอามาหนุนเสาก่อนแล้วก็ ผมจะเจาะปุ๊กยึดกับตัวแผ่นปูนนี้ให้ก่อนนะครับผมในอันดับในเบื้องต้นครับผม ถ้าลูกค้าจะเทพื้นปูนสามารถ มาเททีหลังได้ครับผมโดยที่ว่าในการวางตัวแผ่นปูนนี้ จะต้องถ่ายระดับให้ลูกค้าให้เรียบร้อยครับผมเพื่อที่เวลาลูกค้ามาตีแบบเทปูนจะได้ง่ายนะครับผม ซึ่งช่างบอยจัดให้ได้ครับผมไม่ยากครับอันนี้ลูกค้าออกค่า แผ่นพื้นนี้นะผมรู้สึกว่าแผ่น100 กว่าบาทครับ แผ่นละ120 บาทครับตัวนี้ ครับผม โอเคครับผมเดี๋ยว จะเอาแผ่นปูนไปรองเสาก่อนครับ ครับตอนนี้ก็เอาบ้านลงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เอาหิน ไอแผ่นปูนครับผม มาหนุนเสาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งหลังนี้มันจะสะดวกตรงที่ว่า ลูกค้า ยังไม่พร้อมที่จะเทปูนนะครับผม ครับก็เรามีทางเลือกให้ลูกค้านะครับผมนี่ แต่เวลาวางเราก็จะวางถ่ายระดับให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับเวลานั้นเราสามารถเทปูน อมตัวแผ่นปูนนี้ได้ครับซึ่ง เวลามาผมจะยึดแบบนี้ให้ลูกค้าไว้ก่อนนะครับผมนี่ครับผม ผมจะยึดแผ่นปูนติดกับตัวบ้านไว้ให้เลยครับ จะไม่ได้วางไว้ลอยๆนะครับ นี่ครับผม ซึ่งแผ่นปูนนี้มันจะมีเหล็กอยู่ข้างในอยู่แล้วครับผม ก็ค่อนข้างหนักครับแผ่นหนึ่ง ครับแผ่น100 กว่าบาทครับผม120 บาท ครับนี่เราหนุนให้แบบนี้เลยแล้วก็เชื่อมล็อกติดให้เลยครับ ถ่ายระดับให้เรียบร้อยครับ ตัวนี้สีภายนอกเก็บเรียบร้อยหมดแล้วครับผม โอ้อย่างสวยครับผมเดี๋ยวหลังนี้ น่าจะมีการต่อเติมเพราะว่าพี่เขามาคุยไว้แล้วว่า อยากได้อีก2หลังนะผม มาต่อเติมอีกครับผม นี่ จะทำเป็นบ้านกลุ่มครับผมอันนี้เอาหลังแรกมาก่อนครับ เดี๋ยวไปชมภายในกันนะครับผม ซึ่งหลังนี้จะมีระบบไฟให้เรียบร้อยครับ ตอนนี้ช่างกำลังเก็บสีกันอยู่ครับผม เก็บสีกันอยู่เดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในกันก่อนนะครับผม ตอนนี้นี่ครับผม ยังไม่เรียบร้อยดีเวลา มาแบบนี้ผมจะเก็บงานให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับ ครับ ตรงไหนมีตำหนิอะไรคือเดี๋ยวเก็บให้เรียบร้อยหมดครับ อันนี้พอดีผมเสียบสายเพื่อเทสระบบไฟให้ลูกค้านะครับ นี่ครับ หลอดด้านหน้า เดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับผมว่ามีอะไรบ้าง นี่ครับ เพราะเวลาไปรีวิวที่โรงงาน จะไม่เห็นระบบไฟของ บ้านพวกนี้เลย เราจะมีเบรกเกอร์ให้ครับ ต่อสายมาตรฐานเลยครับ อันนี้เราลองไฟ เวลาลูกค้าเอาไปก็ผมจะแนะนำให้ลูกค้านะเช็คไฟว่าสายไหนที่เป็นสายลายสายไหนที่เป็นสาย neutral นะครับ เอามาจำเข้ากับสีที่ผมพรมเอาไว้ให้เลยเพื่อความสะดวกของลูกค้านะครับ นี่ครับผมมาเดี๋ยว ให้ชม อันนี้ด้านในนะครับ ครับผมหลอดด้านใน ต่อไปหลอดด้านนอกนะครับ นี่ติดแล้วครับผม หลอดไฟเราใช้เป็นของแลมตันให้อย่างดีนะครับผม ครับใช้ของดีให้ทั้งหลังนะครับผมโอ้โห นี่ครับผมสีสวยๆให้เลยครับเดี๋ยว ให้ชมภาพกว้างๆหน่อย ครับผม มาถึงเนี่ยมันจะมีรอยมีอะไรบ้างก็คือเดี๋ยว ช่างจะเก็บงานให้เรียบร้อยหมดนะครับ คือ จะไม่ทำให้มีตำหนิเลยครับผมส่งงานต้องเรียบร้อยครับ นี่ครับผม
ที่โอ้ยจะปล่อยแบบมัน
เดี๋ยวช่างก็จะเก็บสีต่อครับผม
ไม่ส่งกันเตียงทันเนี่ย ดีระหว่างหันบินขึ้นอย่างนั้นนี่
เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จกันนะครับ ครับตอนนี้บ้านก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ นี่ช่างกำลังเก็บสีพื้นอยู่นะครับผม ขั้นตอนสุดท้ายครับเก็บสีพื้น ครับ ก็ลูกค้าก็ happy ครับผมชอบมากครับ ไซส์มินิไซส์น่ารักครับผมไซส์ยอดนิยม ครับลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้บ้านแบบนี้ สไตล์นี้ ซึ่งทางร้านของเรา มีเลือก2สไตล์มีทรงโมเดิร์นกับทรงจั่วนะครับผม ก็ทักมาคุยกันได้ครับที่เบอร์ 0897446209 นะครับผมช่างบอยบ้านน็อคดาวน์ครับผม เดี๋ยวผมขึ้น QR code ให้ add ไลน์ด้วยนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวมันก็หาย ถ้าเราไปล้างอะสีติดรายวัน
ใจไง
ติดไว้อยู่ประมาณนี้
ผมสร้างให้
เยอะมั้ย
มีคนทำก็มีคนมา
ค้าประชาชนชาวอำเภอไพรบึง